ลานพระอรหันต์มหาวิหารเวฬุวันกลันทการาม เมืองราชคฤห์ สถานที่แห่งนี้เป็นปฐมสังฆารามแห่งแรกของโลก ซึ่งพระเจ้าพิมพิสารได้สร้างถวายในพรรษาที่สอง สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญมากมายหลายประการด้วยกัน ประการที่ 1 สถานที่แห่งนี้คือสถานที่บวชของพระอัครสาวก ประการที่ 2 สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่แต่งตั้งตำแหน่งพระอัครสาวก คือพระสารีบุตร จงมาเป็นพระสาวกเบื้องขวาแห่งเรา พระมหาโมคคัลลานะจงมาเป็นพระมหาสาวกเบื้องซ้ายแห่งเรา ประการที่ 3 สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่เกิดวันมาฆบูชา ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์เป็นหัวใจเป็นประธานแห่งธรรมในพระพุทธศาสนา ประการต่อมาประการที่ 4 สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่